วันนี้เรามีรายงานพิเศษนะครับ สมัยเด็กๆ ตอนเด็กๆเนี่ยบางคนอาจจะเคยรับประทานอาหารกลางวันที่โรงเรียนจัดทำให้ แต่ว่าเป็นการผลิตแบบสำเร็จรูปนะครับ ไม่ได้ปรุงกันเอง ไม่ได้ทำกันเองแบบฝีมือเด็ก ๆ หรือว่าคุณครู วันนี้ไปกันที่บ้านคลองหอยโข่งนะครับ โรงเรียนบ้านคลองหอยโข่งที่จังหวัดสงขลา เป็นโรงเรียนที่ประสบความสำเร็จในการทำเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน สร้างความมั่นคงด้านอาหาร ติดตามได้ในรายงานพิเศษชิ้นนี้เชิญครับ
นี่เป็นบรรยากาศมื้ออาหารกลางวันของโรงเรียนบ้านคลองหอยโข่งซึ่งตั้งอยู่หมู่ที่สามอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาที่มีเมนูอาหารหลากหลายน่ารับประทานพร้อมทั้งมีสารอาหารครบห้าหมู่ตามหลักโภชนาการสะอาดปลอดภัยถูกสุขลักษณะโดยวิธีการจัดเมนูอาหารใช้โปรแกรมไทยสคูลรันช์ด้วยทางโรงเรียนบ้านคลองหอยโข่งได้ใส่ใจมื้ออาหารกลางวันซึ่งถือเป็นมื้อสำคัญในการพัฒนาเด็กและเยาวชนทั้งทางร่างกายและเสริมสติปัญญามาอย่างต่อเนื่อง มีการติดตามและเฝ้าระวังภาวะโภชนาการนักเรียนโดยการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงนักเรียนทุกคนภาคเรียนละสองครั้งทำการคัดกรองกลุ่มเสี่ยงปัญหาภาวะทุพพโภชนาการอ้วนผอมเพื่อทำการติดตามและแก้ไขปัญหาภาวะทุพพโภชนาการร่วมกับผู้ปกครองผลการดำเนินงานพบว่าช่วยแก้ปัญหาภาวะทุพพโภชนาการจากเดิมได้เป็นอย่างดีนักเรียนมีสุขภาพและมีพัฒนาการด้านร่างกายที่เติบโตสมวัยมีอารมณ์และมีสติปัญญาที่ดีขึ้น จนทำให้โรงเรียนบ้านคลองหอยโข่งสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสองที่เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่ผ่านการประเมินโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวันระดับประเทศอยู่ในระดับดีเด่นจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นอกจากนี้ยังมีผลงานความสำเร็จของโรงเรียนในการเดินหน้าแก้ปัญหาภาวะทุพพโภชนาการทำให้จำนวนเด็กที่มีปัญหาดังกล่าวลดลงด้วยการส่งเสริมการเข้าถึงแหล่งอาหารที่เหมาะสมกับการเติบโตของเด็กในแต่ละช่วงวัยภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ในการบริหารจัดการของโรงเรียนเนี่ยผมให้แนวคิดกับคุณครูให้แนวคิดกับผู้ปกครองคณะกรรมการสถานศึกษาไว้ว่าลูกๆจะต้องทานอาหารได้อิ่มครบทั้งห้าหมู่ตามหลัก โภชนาการที่ลูกๆได้รับประทานอาหารจากโครงการอาหารกลางวันของของโรงเรียนเนี่ย พัฒนาการของลูกๆเนี่ยดีขึ้นแล้วก็ทำให้ลด ภาวะของลูกๆที่ว่ามีโรคอ้วนนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือสุขอนามัยของลูกๆเนี่ยดีส่งผลมาที่เรื่องของสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีนำมาสู่เรื่องของการเรียนการสอนและก็ส่งผลต่อผลการเรียนของลูกๆด้วยครับ
ความสำเร็จในการบริหารจัดการโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนบ้านคลองหอยโข่งอยู่ภายใต้ความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่ได้จัดการเรียนรู้สู่ความเป็นเลิศตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยสำนักงานเกษตรอำเภอคลองหอยโข่งได้เข้ามาถ่ายทอดความรู้ด้านการเกษตรในเรื่องการปลูกการผลิตการบริโภคอย่างปลอดภัยให้กับโรงเรียนโดยผ่านกลุ่มยุวเกษตรกรในโรงเรียนพร้อมทั้งให้พ่อแม่ผู้ปกครองและคนในชุมชนเข้ามีส่วนร่วมในกิจกรรมการปลูกผักสวนครัวการปลูกผักยกแคร่การเพาะเห็ดนางฟ้าการเลี้ยงปลาการเลี้ยงไก่ไข่การแปรรูปสินค้าทางการเกษตรการส่งเสริมการใช้สารชีวพันธุ์แทนการใช้สารเคมีและการทำปุ๋ยหมักชีวภาพมีการนำผลผลิตจากแปลงเกษตรของโรงเรียนมาสู่โครงการอาหารกลางวันโดยผ่านกิจกรรมสหกรณ์ นอกจากนี้การที่นักเรียนได้เรียนรู้และนำประสบการณ์จากโรงเรียนกลับไปต่อยอดที่บ้านไม่เพียงแต่มีประโยชน์กับนักเรียนเท่านั้นยังครอบคลุมถึงคนในครอบครัวรวมทั้งโรงเรียนมีการขยายผลไปสู่ชุมชนรอบข้างเมื่อโรงเรียนและชุมชนร่วมกันทำกิจกรรมทำให้คนในชุมชนเข้าถึงอาหารคุณภาพปลอดภัยและมีโภชนาการครบถ้วนส่งผลให้สุขภาพของคนในชุมชนโดยรวมดีขึ้น
ซึ่งทางสำนักงานเกษตรอำเภอคลองหอยโข่งเนี่ยก็ได้เข้ามาร่วมในกิจกรรมส่งเสริมยุวเกษตรกรในโรงเรียนในเรื่องของการ ทำการเกษตร ในเรื่องของการผลิตรวมถึงในเรื่องของ การรวมกลุ่ม และก็ บริโภคอาหารปลอดภัยให้กับนักเรียนในโรงเรียนนะคะ ในเรื่องของการส่งเสริมการเกษตรให้ปลอดภัยนะคะ เราก็ได้เข้ามาร่วมถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียนนะคะ แล้วก็ฝึกปฏิบัติในเรื่องของการทำสารชีวภัณฑ์ที่ใช้ทดแทนสารเคมีนะเพื่อป้องกันกำจัดศัตรูพืชในแปลงผักของนักเรียนนะคะ แล้วก็การที่นักเรียนได้นำความรู้ตรงนี้ไปขยายต่อใน ชุมชนให้กับพ่อแม่ที่บ้านนะคะ เพื่อที่จะได้ผลิตอาหารให้กับครัวเรือน ได้ปลอดภัยแล้วก็พอเพียงนะคะ
โรงเรียนบ้านคลองหอยโข่งได้ดำเนินโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน มีปณิธานอย่างมุ่งมั่นในการเจริญตามรอยพระยุคลบาทสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการน้อมนำรูปแบบการบริหารจัดการที่ดีด้านอาหารโภชนาการและสุขภาพของนักเรียนอย่างครบวงจรมาปฏิบัติเพื่อให้นักเรียนมีภาวะโภชนาการที่ดีมีสุขภาพแข็งแรงให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายอย่างยั่งยืนสนิทศรีสุวรรณโนถ่ายภาพสุภาวดีบุญมีทีมข่าว เอ็ม บี ที ภาคใต้รายงานจากจังหวัดสงขลา